คุณผู้ชมเห็นแล้วตกใจนะ ผู้ชายคนหนึ่งขับรถพลาดไปอีท่าไหนไม่รู้
ครับ
ตกลงไปในหลุมลึก สาม เมตรนี่
โอ้โฮ
ตายแล้วหล่นลงไปทั้งคันน่ะ
นี่ รถยนต์นะไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะครับ
ใช่ค่ะ นี่คือที่จังหวัดชลบุรีนะคะ บนถนนพัทยาสายสามก่อนถึงแยกพัทยาเหนือ หล่นลงไปมันเหมือนเป็นช่องพอดีเลยค่ะ ส่วนหลุมที่เห็นเนี่ยเขาขุดเตรียมเอาไว้เพื่อที่จะเอาสายไฟลงดิน ลงไปสำรวจช่วยเหลือคนขับรถชื่อว่าคุณวิทยวัฒน์อายุ สามสิบสอง ปี เคราะห์ดีเจ้าตัวไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะคะ ก็เนี่ยค่ะช่วยเหลือกันขึ้นมา ยืนรอให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ เขาเล่าบอกว่าขับรถกำลังมุ่งหน้าไปย่านพัทยาเหนือ พอมาถึงจุดเกิดเหตุ ไม่เห็น ไม่เห็นเลยว่ามีการก่อสร้าง มาเห็นอีกทีคือปากหลุมแล้วค่ะ สุดท้ายเบรกไม่ทันก็พุ่งตกลงไป
ไม่ได้ดื่มครับ
ตอนตอนขี่มานี่ล้อมีตั้งกลวยไหมพี่
มีเห็นนะแต่มันเห็นใกล้ๆแล้ว
กลวยกลวยกลวยมีกลวยตั้งตั้งบังไว้อยู่ไหมว่า
มันก็มี กล้วยอันนี้ไม่มีอ่ะ
ไฟมันน้อยไปอ่ะ
มีแต่ไอ้เบอร์เออร์ ข้างในใช่เบอร์สุดข้างในแล้ว
ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุอีกทีนะคุณผู้ชม ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยกรถที่ตกลงไปออกไปเรียบร้อยแต่ทีนี้อย่างที่เห็นค่ะ
ครับ
หลุมเนี่ยเขาขุดเอาไว้คือเตรียมจะเอาสายไฟสายเคเบิลลงดิน เป็นของโครงการไฟฟ้านะคะ ทีนี้พนักงานรอปอภอเขาบอกก่อนหน้านี้จริงๆตอนกลางคืนเนี่ยมันจะมีแค่ไฟกระพริบ
ครับ
ปัญหาคืออาจจะไม่มีไฟส่องสว่างที่ผ่านมาก็เคยเกิดอุบัติเหตุเป็นประจำเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเชิญตัวคนขับรถที่ประสบเหตุมาสอบปากคำอีกที แล้วเดี๋ยวต้องดูกล้องวงจรปิดนะคะ เนี่ยมันเป็นไฟแค่เนี้ยกระพริบกระพริบคือมันอาจจะมืดเกินไป
อืมๆ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูว่าสาเหตุเกิดจากความประมาทของผู้รับเหมาหรือไม่ค่ะ
ครับ ครับ อะ